อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
สื่อเผย แมนยูสนใจดึงผู้อำนวยการกีฬานิวคาสเซิลเข้ารับตำแหน่งที่สโมสร แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟว่าที่ผู้ถือหุ้นร่วมสโมสรแมนยูอยากได้แดนเอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิล มารับบทบาทที่สโมสร แรดคลิฟกำลังจะเข้าถือหุ้นปีศาจแดงด้วยจำนวน 25% หรือเงินจำนวนมูลค่า 1.3 พันล้านปอนด์และจะดูแลเรื่องปฏิบัติการทางด้านฟุตบอลของสโมสร มหาเศรษฐีชาวอังกฤษเตรียมเปลี่ยนแปลงทีมงานบริหารหลังริชาร์ดอาร์โนอำลาตำแหน่ง CEO เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอชเวิร์ธมีผลงานที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่อยู่ไบรตันก่อนย้ายไปอยู่นิวคาสเซิลโดยมีบทบาทสำคัญในดีลคว้าตัวคิแลนทิปเปียอเล็กซานเดอร์อีซักและแอนโทนีกอร์ดอน นั่นทำให้แรดคลิฟมองว่าแอชเวิร์ธเป็นตัวเลือกที่เขาอยากได้ให้เข้ามารับหน้าที่ผู้อำนวยการกีฬา นอกจากนี้แรดคลิฟยังสนใจ ชองโคลดบลอง อดีตผู้บริหารของยูเวนตุสและแปแชร์เข้ามาทำหน้าที่แทนริชาร์ดอาร์โนในตำแหน่ง CEO อีกด้วย อดีตแข้งดังออกโรงจวกยับกองหน้าแมนยูไม่คิดสู้เพื่อทีม แฟรงค์แม็กเวนี่อดีตหัวหอกชาวสกอตแลนด์ของเวสต์แฮมและแอสตันวิลล่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์อองโตนี่มาซิยาวกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นนักเตะที่ไม่คิดจะต่อสู้เพื่อปีศาจแดง เขาสอบไม่ผ่านเลยเขาไม่มีความซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองมีครั้งหนึ่งว่า 2-3 ปีที่แล้วเขาเคยทำได้ดีแต่มันก็เป็นอดีตไปแล้ว ผมเห็นด้วยกับรอยคีนผมเห็นเขาพูดถึงมาร์คซิยาวและคีนก็รักแมนยูไนเต็ดมากๆแม้เขาจะไม่ชอบนักเตะคนนี้ก็ตาม เขาพูดไปแล้วไม่มากก็น้อยเหมือนกับสิ่งที่ผมคิดเช่นเดียวกับบรูโน่แฟร์นันด์มาซิยาวไม่มีความเป็นนักสู้ถ้าเขาไม่สู้เพื่อแมนยูเมื่อลงเล่นในบ้านการออกไปเล่นนอกบ้านก็แทบไม่ต้องคิดเลย ดาวยิงเฟรนช์แมนย้ายจากโมนาโกมาเล่นให้กับแมนยูเมื่อปี 2015 และโชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอมากนัก ตลอด 8 ปีที่ผ่านมามาซิยาวลงเล่นให้กับแมนยูรวมทุกรายการ 317 เกมยิงไป 90 ประตู สำหรับมาซิยาวจะหมดสัญญากับแมนยูหลังจบซีซั่นนี้และมีโอกาสสูงที่จะถูกปล่อยออกจากโอลด์แทฟฟอร์ด แมนยูหวังยืมหัวหอกกาลาตาสลายยืนล่าตะข่ายเดือนมกรา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการขอยืมมาโรอิคาร์ดี้หัวหอกตัวเก่งของกาลาตาสลายมาร่วมทีมเพื่อสู้ศึกพรีเมียร์ลีกครึ่งซีซั่นหลังในเดือนมกรานี้ สตีฟพีจากเว็บไซต์ฟุตบอลทรานเฟอร์ออกมายืนยันข่าวนี้ด้วยตัวเองว่าทีมงานที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้รับคำสั่งจากเอริกเทนฮากให้ตามหากองหน้าตัวกลางในช่วงตลาดหน้าหนาว เป็นการเร่งด่วนเนื่องจากพวกเขามีปัญหาในการจบสกอร์อย่างมากตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมา ลาสมุสฮอยลุนหัวหอก 70 ล้านปอนด์ยังไม่สามารถยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้เลยแม้แต่ลูกเดียวแม้จะเป็นผู้ทำประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ก็ตาม เช่นเดียวกับมาคาราฟอร์ด อองโตนี่มาซิยาว อเลฮันโดกานาโชและอันโตนี่ที่ยิงรวมกันในลีกได้แค่ 3 ประตูเท่านั้น คีเชื่อว่าแมนยูต้องการนักเตะที่สามารถยิงประตูได้อย่างแน่นอน โดยแข้งรายนี้จะต้องเป็นกองหน้าโดยธรรมชาติ มีประสบการณ์ทำประตูได้สม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามคาดว่าจะมีค่าตัวที่แพงด้วย ไอเดียที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดคือ การเสนอสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดภายหลัง รายงานระบุว่าการที่เอคาดี้เคยพูดถึงเรื่องการย้ายทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ในซัมเมอร์ที่ผ่านมา เป็นไปได้ว่าแมนยูจะพิจารณาเป็นทางเลือกในหน้าหนาวนี้ ทีมจากแชมเปี้ยนชิพสนใจยืมกองกลางดาวรุ่งแมนยูไปร่วมทัพในตลาดหน้าหนาว เบสตันทีมจากแชมเปี้ยนชิพสนใจยืมแดนกอกองกลางพลังหนุ่ม สังกัดแมนยูไนเต็ดไปร่วมทัพในตลาดซื้อขายเดือนมกรานี้ ตามประกาศรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ดาวรุ่งวัย19ประเดิมสนามให้กับแมนยูในศึกลีกคัพที่เปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซ 3-0 เมื่อกันยาที่ผ่านมา และเคยมีชื่ออยู่ในทีมชุดแรกไปแล้ว 9 นัดในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการ อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมเข้ามา ตามรายงานระบุเพิ่มเติมว่าแมนยูจะอนุญาตให้นักเตะดาวรุ่งบางคนของพวกเขาออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเดือนมกรานี้ สำหรับนักเตะปีศาจแดงที่กำลังจะย้ายทีมในรูปแบบการยืมตัวนั่นก็คือดอนนี่ฟันเดเบกหลังผู้เล่นเข้ารับการตรวจร่างกายกับแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดเล็งจบศึกตลาดหน้าหนาวพร้อมคว้าคูเอล่ามาร่วมทีมเดือนมกรานี้ทันที รายงานจากเอลนาซิอองนาวสื่อดังสเปนเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวคาบี้กูเอร่ากองกลางดาวรุ่งของบาเลนเซียในตลาดเดือนมกราคมนี้ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรทั้งพรีเมียร์ลีกและสเปน เทนฮากต้องการมิดฟิลด์ที่จะเข้ามาใช้งานในระยะยาวเนื่องจากแข้งที่มีอยู่อย่างคาเซมิโร่และอิลิเซนนั้นอายุเกิน 30 แล้วทั้งคู่ รวมไปถึงดอนนี่ฟันเดเบกก็เตรียมย้ายออกจากทีม ที่ฮานิมานเบรปี้และแดนกอก็มีข่าวยืมตัวจากสโมสรอื่นเข้ามาด้วย กูเอล่าลงเล่นให้กับบาเลนเซียเมื่อฤดูกาลก่อน 10 นัด โดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 6 นัด แต่ซีซั่นนี้เขากลายเป็นตัวหลักของบาเลนเซียไปแล้ว ลงเล่นไปทั้งหมด 18 นัด ในทุกรายการยิงไป 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับ ด้วยเหตุนี้ทำให้กองกลางวัย 20 ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรป ไม่ว่าจะเป็นไบเยิร์นมิวนิก เลเวอร์คูเซน นาโปลี เรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด และบาร์เซโลนาที่จับตามองอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างแอสตันวิลล่า อาร์เซนอล สเปอร์ นิวคาสเซิล ที่ร่วมวงไล่ล่าเจ้าหนูอูเกล่าด้วยเช่นกัน โดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 40 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามรายงานเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมจะตัดหน้าคู่แข่งทั้งหมดในตลาด พวกเขาเตรียมยื่นข้อเสนอทันทีในเดือนมกรานี้ ในขณะที่ทางบาเลนเซียก็ไม่อาจรั้งนักเตะเอาไว้ได้ เนื่องจากพวกเขากำลังประสบปัญหาด้านการเงิน ทำให้ไม่มีศักยภาพมากพอจะยื้อดาวรุ่งรายนี้เอาไว้ เทนฮากมองว่ากูเอร่าคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของเขาในการยกเครื่องแดนกลางใหม่ หลังทีมทำผลงานได้น่าผิดหวัง และตอนนี้รั้งอันดับ 7 ในศึกพรีเมียร์ลีก ผอ.กีฬาฟุตบอลแมนยูเปลยอาจไม่เสริมทัพรับตลาดหน้าหนาว จอห์นเมอร์ทัพผอ.ฟุตบอลแมนยูระบุทีมของตนไม่น่าจะทำการช็อปในตลาดหน้าหนาวนี้โดยบอกว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทำธุรกิจพร้อมบอกว่าทุกวันนี้ต้องดำเนินการโดยที่คำนึงถึงกฎ Financial Fair Play ด้วยฤดูกาลนี้ทีมของเทนฮากมีผลงานโดยรวมที่น่าผิดหวังและไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควรทำให้มีการตั้งประเด็นว่าพวกเขาอาจจะดึงแข้งหน้าใหม่มาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวเพื่อกู้วิกฤตของทีม ทั้งนี้เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาเมอร์ทัพได้ไปร่วมงานพบปะแฟนบอลแต่มันก็เพิ่งมีการเปิดเผยคำพูดของเขาเมื่อไม่นานมานี้ทั้งในเรื่องของการเสริมทัพตลาดหน้าหนาวที่บอกว่า เรื่องตลาดช่วงเดือนมกราคมต้องบอกว่าเราไม่คาดหวังมันจะเป็นการทำอะไรมากเป็นพิเศษ แน่นอนมันจะมีความเป็นไปได้อยู่เสมอเกี่ยวกับการทำดีลของนักเตะที่ไม่ได้เป็นตัวหลักของขุมกำลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการหาโอกาสให้นักเตะที่ไม่ได้ลงสนามมากเท่าที่ควร อย่างไรก็ตามเรายืนการอยู่เสมอว่าตามมุมมองของเรานั้นมกราคมไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะทำธุรกิจและยุทธศาสตร์การเสริมทัพของเราอย่างมุ่งเน้นไปที่ตลาดซัมเมอร์มากกว่า ฤดูกาลนี้เราได้เห็นกันแล้วว่า Financial Fair Play ถูกนำมาใช้งานอย่างเข้มงวดมากๆเราต้องดำเนินการอย่างระมัดระวัง เพื่อให้มั่นใจว่าเรายังมีสถานะทางการเงินสอดคล้องกับกฎซึ่งเราจะทำแบบนั้นให้ได้แต่นั่นก็หมายความว่าในภายภาคหน้าเราต้องใช้เงินอย่างมีระเบียบวินัยที่ดีด้วย เราต้องทำให้ทั้งรายรับและรายจ่ายมีความสมดุลกัน มาริโซ โปเชติโนเปิดเผยถึงอาการของเอนโซ เฟอร์นันเดสกับลีวาย โควิลที่ถูกเปลี่ยนออกในศึกคาราบาวคัพกับนิวคาสเซิล เชลซีดวลจุดโทษชนะนิวคาสเซิลผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพได้แต่ต้องมีเรื่องกังวลกับสภาพร่างกายของเอนโซ เฟอร์นันเดสกับลีวาย โควิล เอนโซถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ 32 ขณะที่โควิลถูกถอดออกช่วงพักครึ่ง โปเชติโนกล่าวหลังเกมว่าเขาป่วยเขารู้สึกไม่ค่อยดีก่อนเกมและเมื่อลงเล่นก็ออกมาไม่ดีเขาขอเปลี่ยนตัวออกเพราะรู้สึกไม่ค่อยดีเราหวังว่าจะไม่น่าห่วงมากนัก ส่วนโควิลเป็นเรื่องของแท็กติกมากกว่าเขาเหนื่อยล้าเล็กน้อยตอนท้ายครึ่งแรกแต่นัดหน้าเขาพร้อมลงเล่นแน่นอน เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลเปิดใจสุดเจ็บปวดเสียประตูช่วงท้ายก่อนพ่ายจุดโทษต่อเชลซีจะตกรอบคาราบาวครับ นิวคาสเซิลกำลังชนะเชลซีอยู่แล้วแต่มาเสียประตูช่วงทดเจ็บทำให้ตีเสมอ 1-1 และดวลจุดโทษก็เป็นเชลซีที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป 4-2 เอ็ดดี้ฮาวมองว่าการเสียประตูช่วงท้ายเกมเป็นเรื่องที่ยากจะรับได้เหมือนวันที่โดนแปแชร์ตีเสมอ 1-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 5 ซึ่งมีผลอย่างมากก่อนลงเล่นนัดสุดท้ายพ่ายคาบ้านต่อมิลาน 1-2 ตกรอบในที่สุด มันเจ็บปวดมากความรู้สึกมันคล้ายๆตอนท้ายเกมกับแปแชร์ นักเตะทุ่มเทกันอย่างมากทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างและเราก็นำอยู่เป็นเวลานาน เราป้องกันได้ดีจริงๆแต่เราไม่สามารถผ่านไปได้มันเป็นช่วงเวลาที่น่าเจ็บปวดสำหรับเราเราคงทำได้เพียงต้องยอมรับให้ได้ไตร่ตรองให้รวดเร็วเพราะเราต้องกลับไปลุยในพรีเมียร์ลีกกันต่อ มิคาโร มูริกปีกยูเครนของเชลซีเชื่อว่าทีมกำลังเดินหน้าถูกทางหลังผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคาราบาวครับพร้อมตั้งเป้าไปให้ถึงตำแหน่งแชมป์ เมื่อถูกถามถึงชัยชนะว่ามีความหมายมากเพียงใดมูริกตอบว่าแน่นอนมีความหมายมากๆเมื่อคุณมีศรัทธาในกันและกันมีความเชื่อมั่นจนถึงที่สุดทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ บางครั้งเมื่อคุณต้องเจอเกมที่ยากลำบากคุณต้องมีแรงกระตุ้นเชื่อมั่นจนวินาทีสุดท้ายเพราะในฟุตบอลทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ก่อนเกมนี้เจ้านายบอกว่าเราต้องพยายามคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้หลังจบเกมแผนของเรายังไม่เปลี่ยนแปลงเรากำลังเดินหน้าต่อไปเราจะพยายามคว้าแชมป์